สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวัน พุธ ความหมายมีดังนี้ครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับคนวันพุธ 1. เรื่องการงานและการเงิน บอกเลยว่าเรื่องนี้จะมีความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความอดทนและความรับผิดชอบสูง แต่เมื่อคุณทำสำเร็จผลตอบแทนที่ได้จะคุ้มค่ามากเลยล่ะครับไพ่ใบนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่มาจากการทำงานหนัก และความพยายามของคุณเองไม่ใช่ความโชคช่วย ดังนั้นความสำเร็จที่ได้มาจะมั่นคงและยั่งยืน ในเรื่องการเงินไพ่ใบนี้ เตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย และการลงทุนที่ต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ และอย่าใจร้อนนะครับ แต่ในทางกลับกันไพ่ใบนี้ก็บอกว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องจากความภาคเพียรของคุณเอง 2. เรื่องความรักสำหรับคนโสดไพ่ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาคุณอาจจะเจอคนที่ต้องใช้ความอดทนในการทำความเข้าใจกันและกัน หรือต้องผ่านบททดสอบบางอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริงใจ แต่ถ้าผ่านไปได้ความสัมพันธ์นั้นจะมั่นคง และยั่งยืนมากเลยครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแข็งแกร่งขึ้นจากความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาครับ 3. เรื่องสุขภาพ สุขภาพโดยรวมจะดีขึ้นครับ แต่ไพ่ใบนี้เตือนให้คุณระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยที่เรื้อรัง หรืออาการที่อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้ง่ายๆ ควรดูแลตัวเองให้ดี และพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียเกินไป 4. เรื่องทั่วไปและข้อควรระวังไพ่พระเสาร์ทรงเสือเป็นไพ่แห่งความภาคเพียรและความอดทนครับวันนี้คุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและวินัยอย่างมากอย่าท้อแท้ไปเสียก่อนนะครับเพราะทุกอุปสรรคที่เข้ามาคือบททดสอบที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังเตือนให้ระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าครับควรใช้ความอดทนและเหตุผลในการพูดคุย โดยรวมแล้ววันที่ 7 กันยายน 2568 นี้เป็นวันที่คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อไปสู่เป้าหมายแต่ทุกความพยายามของคุณจะส่งผลดีในที่สุดขอให้คุณมีกำลังใจและอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับเพราะคุณกำลังมาถูกทางแล้ว สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร